นะครับ น่ากินไหมครับเพื่อน เนื้อสุกทุกที่เลยนะครับเพื่อน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมายโรนินนะครับเพื่อน วันนี้เราจะมาทำอาหารอีกแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาปิ้งหมูบนก้อนหินนะครับเพื่อน แล้วก็ขั้นตอนนี้คือเราจะไปล้างก้อนหินก่อนนะครับเพื่อน ก้อนหินที่ผมใช้คือ ก้อนนี้นะครับเพื่อน ผมดูแล้วมันสวยที่สุดในแถวนี้นะครับเพื่อน ไปล้างกันเลย นี่คือผมจะทำเป็นสต๊อปไบนะครับเพื่อน ปกติแล้วก้อนหินนี้ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับเพื่อนมัน เพราะว่าโดนน้ำลากอยู่แล้วนะครับ แต่นี่คือมันเป็นก้อนหินที่ไม่ได้โดนน้ำนะครับเราต้อง นี่คือเราได้ปลาหนึ่งตัวนะครับ ปลาของใครไม่รู้นะครับเพื่อน เราจะเอามาล้างนะครับ มาดักไว้ที่เดิม ไป ขั้นตอนที่สองนะครับเพื่อนเราจะไป หาฟืนกัน นี่ผมได้ฟืนแล้วหนึ่งอัน เราจะไปหาฟืนนะครับ แล้วก็ เราจะทำขาตั้งอุ้ย เราจะไปหาฟืนแล้วก็มาทำขาตั้งนะครับ แล้วเราก็จะ ทำการทอดนั่นเองครับเพื่อน ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ขั้นตอนนี้ครับมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ เพื่อนเราต้องเตรียม สถานที่ก่อนนะครับเพื่อน แล้วก็มาวางแบบนี้นะครับ เราต้องไปหาฟืนให้เยอะนะครับเพื่อน ซึ่งสถานที่ผมเตรียมไว้ก็คือฟืนมันจะเยอะมากครับเพื่อนแถวนี้
ที่เลยนั่น
ฮะ ว้าว วันนี้เราจะมาก่อฟืนกันนะครับเพื่อน วันนี้เราจะมาทำการก่อไฟนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนเวลาเราไม่มีมีดเราไม่ได้เอามามีดนะครับเพื่อนเราก็ทุบแบบนี้นะครับ ทุบให้มันแตกนะครับ เวลามันแตกแล้วเราก็จุดแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อน และนี่นะครับเพื่อนเราก็ จุดไฟได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนผมไม่รู้ว่าผมทำแบบนี้มันจะแน่นมันจะดีหรือเปล่าผมก็เลยผมจะเปลี่ยนวิธีใหม่ ผมจะวางแบบนี้นะครับเพื่อนแบบนี้เลย ผมจะวางแบบนี้เลยนะครับเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยววิธี เอาอันเดียวพอแล้วผมจะวางแบบนี้นะครับแล้วก็เอา ก้อนหินมาวางทับนะครับเพื่อน ซึ่งผมจะวางก้อนหินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราไปดูกันว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับเพื่อน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนผมจะเอา ซึ่งผมเตรียม เครื่องปรุงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับนี่คือหมูนะครับแล้วก็ นี่คือเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของผมคือประกอบไปด้วย พริกป่น แล้วก็ พริกป่นเกลือแล้วก็ชูรสแล้วก็ขมิ้นนะครับเพื่อนแค่นี้นะครับ ตอนนี้ไฟก็ลุกดีมากแล้วนะครับเพื่อนผมคิดว่าก้อนหินมันก็น่าจะร้อนแล้ว ต่อไป ทำกันเลย นี่นะครับเพื่อนขั้นตอนแรกคืออันนี้คือเราไม่ควรที่จะเอา สิ่งไม่ดีเข้าไปนะครับเราขอเอาไว้ดื่มน้ำนะครับเพื่อน แล้วก็ตอนนี้คือเราจะใส่ เราจะเปิดอันนี้ออกนะครับเพื่อน ซึ่งผมว่าผมจะผสมในนี้นะครับเพื่อน ผมจะทำการ หมักไว้นะครับเพื่อน ซึ่งผมจะเอาหมูไว้ตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้ นี่นะครับผมจะเอาหมูไว้ใส่ตรงนี้นะครับซึ่งหมูก็คือจะประกอบไว้ด้วยไต ไม่ใช่ไตนะครับมันคือตับนะครับตับของหมูนะครับแล้วก็มีเนื้อหมูด้วยนะครับเพื่อน ตอนนี้ผมก็ทำการ ทำให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อนครับเพื่อน มาใส่กันเลย แบบนี้นะครับเพื่อนเราก็จะมาทำการ เราก็จะมาหมักไว้นะครับเพื่อน ซึ่งผมก็ได้เตรียมเครื่องปรุง เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนเราใส่เยอะกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้าง กล่องโฟมก่อนนะครับเพื่อน ไปเราไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ขั้นตอนการ ใส่แล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กันนะครับ แล้วก็เราจะวางตรงนี้นะครับมุมนี้ ตอนนี้เราก็จะใส่ฟืนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนผมกลัวมันที่มันจะไม่สุกนะครับเราต้องใส่ฟืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนผมก็จะเอา นี่นะครับนี่คือ น่าจะเป็นปอดหมูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้านนะครับเพื่อน ซึ่งวิธีนี้นะครับเพื่อนแล้วก็ เวลาเราอยู่ในป่านะครับเพื่อนวิธีนี้ก็เราก็จะทำให้เรามีกระทะนะครับเพื่อน ก็เห็นก็คือเราเปรียบเสมือนกับกระทะ ที่บ้านของเรานะครับเพื่อน สมมติว่าเราเดินป่าเราหลงป่าแบบนี้นะครับเพื่อนแล้วก็เราก็ได้หาสัตว์มาล่าสัตว์ใช่ไหมครับแล้วก็เราได้แบบนี้นะครับเพื่อน เราก็จะทำการ ทำเป็นกระทะนะครับเพื่อน นั่นแหละเราต้องใส่ฟืนเยอะๆนะครับเพื่อน ตอนนี้ฟืนยังไม่เยอะเลยนะครับ เราใส่เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งก้อนหินนี่คือเราจะได้แร่จากมันนะครับแร่ที่ดีที่สุดคือแร่มะเร็งนะครับเพื่อนอย่าลองไปทำนะครับ ซึ่งมีแต่ควันนะครับเพื่อนมันทำให้เราเกิดโรคมะเร็งได้ง่ายมากนะครับเพื่อน มีโอกาสที่สูงมากนะครับประมาณ 60% นะครับ นี่คือผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนไม่ได้ทำให้อะไรมากมายหรอกแต่เราก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อน ซึ่งเราถ้าเวลาเราใช้นะครับอย่าไปให้ไฟ เปลวไฟไปถูกใส่เนื้อเยอะๆนะครับ ไม่งั้นนี่มันทำให้เรากินแล้วเราเกิดเป็นโรคมะเร็งโรคพวกนี้ก็ได้นะครับเพื่อน และตอนนี้ก็ผมก็จะใส่ ฟืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือผมจะเรียกว่าสเต็กของปลานะครับ สเต็กของปลานะครับ สเต็กของปลาแบบนี้แหละ นี่คือเนื้อหมูของเรานะครับเพื่อน นี่คือสเต็กของเรานั่นเองนะครับเพื่อน มันน่ากินมากเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้มันแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันรสชาติของมันมันน่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้ผมก็จะพลิกด้านนะครับเพื่อน
Oh no! ข้ามตรงนี้ รับเมนูเร็วดิ
พี่น่ากินบุหมับเด่นน่ากินนะ งัก ตอนนี้เราก็กดให้น้ำมันมาออกไปนะครับเพื่อน เราไม่อยากกินน้ำมันของหมูนะครับ ตอนนี้เนื้อของเราก็สุกหมดแล้วนะครับเพื่อน แล้วก็จะทำแบบนี้ เคลียร์ไฟออกนะครับ เราจะไปอยู่นี่แล้วเขาก็ อันนี้เราก็ดับไฟแล้วนะครับ ไปแล้วเขาก็ ไปแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ ตอนนี้เราก็ปิ้งหมูเสร็จแล้วนะครับเพื่อน เราใช้เวลา เยอะมากนะครับในการทำให้เนื้อของ หมูมันสุกนะครับ ซึ่งเราจะมาชิมกันนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเพื่อน เนื้อสุกมากนะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่ตอนนี้ผมก็จะมา วิเคราะห์อาหารนะครับเพื่อนมาดูใกล้ๆกัน อาหารคือมันจะมีเม็ดของพริกนะครับ แล้วก็มี สีเหลืองๆนี่คือขมิ้นนะครับแล้วก็ มีรสชาติคือ2อย่างเราใส่รสชาติเข้าไปก็คือมีเกลือกับชูรสแค่2อย่างนะครับเพื่อน กับพริกนะครับ ซึ่งมันเนื้อของมันจะอร่อยมากนะครับ อร่อยมากนะครับเพื่อน มันจะอร่อยกว่าที่เราไปทอดในกระทะนะครับเพื่อน คนไหนที่ว่างๆก็ ลองไปทำได้นะครับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ว่างๆครับ นี่นะครับเพื่อนมันสุกมากนะครับ เห็นแล้ว มือกล้องก็ได้กินนะครับ มือกล้องก็อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กินแล้วรู้สึกว่า เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกอร่อยกว่าที่ทอดในกระทะครับปิ้งครับ
อร่อยมากนะครับเพื่อน นี่นะครับน่ากินไหมครับเพื่อน เนื้อสุกทุกที่เลยนะครับเพื่อน ไปเก็บไว้กินมื้อต่อไปนะครับ เราประหยัด เราเน้นประหยัดนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนคลิปนี้ก็เราก็ขอแค่นี้นะครับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้เราพวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ